ถ่ายไว้ก่อนเด้อครับว่าตัวใดมันสิออก
จ้า
เพื่อรางวัลที่หนึ่งมันอยู่นี่
รางวัลที่ 5ก็เข้ามา3งวดแล้ว
อ๋อรางวัลที่5เขามา3งวดแล้วขอทายในเด้อบ่เห็นหน้าดอก
รางวัลที่3นี่เข้ามางวดหนึงล่ะ
รางวัลที่3เขามางวดหนึ่ง
<laughs> คันเอาตามที่ว่าเขาขายแล้วเขากลับไปขายใหม่คนเก่าๆแหละแต่เขาก็ถือนำเขาก็บอกว่าเขาถือ แต่คนนำบ้านถือรางวัลที่5นี่2คนแล้วค่ะ
ถึงวันที่5 2คนแล้ว โอ้เลขเพิ่นงวดนี้เพิ่น
หลวงตาเมืองแก้ก็ถือรางวัลที่5
หลวงตา
7บ้านที่ว่ามัน7030นั่นไหมที่
อ๋อ703
แล้วก็ได้รางวัลที่5มันก็เข้ารางวัลให้ตลอดเลยน้ำแพงนะเพราะว่าเอามาก็จำว่า มันสิเข้ารางวัลใหญ่ตลอด
งวดนี้เขาได้ตัวใดงวดนี้
งวดนี้ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ตัวใดอะค่ะแต่ว่าแม่ค้ามักก็มัก78เขาเลขเจ้าของเนาะเจ้าของมักเนาะ
มัก78
มัก78นะ
เป็นหยังคือมัก78ผมถามหน่อยเป็นหยังคือมัก 78
มัก 77มัก78ก็อายุพ่อ77บ้านเลขที่78ไงก็มัก
มัก78
ก็ดึงไว้
อ๋อ
ดึงไว้เองแน่แล้ว
แม่ค้ามัก78ส่วนมากงวดนี้คนหาเลขตัวใดครับหลายครับ
ที่เล่นหลักศูนย์นะคะ
ฮะ
ที่เล่นหลักศูนย์
อ๋องวดนี้หลักศูนย์มาเลย
เพราะว่าที่ขายยังที่ขายมามันสิได้หลักศูนย์ออกก่อนไหมคือ05 04นี่ไม่ได้ขายเลยไหม
อ๋อหลักศูนย์
หลักศูนย์ไปแล้ว
งวดนี้หลักศูนย์ โอ้อันนี้เฒ่าแก่เพิ่นเอาเบอร์ใดนี่เฒ่าแก่นี่
400
000
ป้าเฒ่าแก่คือมักศูนย์
มัก00ครับ
เป็นหยังคือมัก
ขอบคุณค่ะมันหมานได้พอเด้อ
คิดว่ามันสิถือครับ
เพราะว่าหลักศูนย์
มักศูนย์
ครับ
แม่น
เดี๋ยวผมจะให้สัมภาษณ์ข่าว
มักหลักศูนย์ว่าติ
ครับ
ฝันดีป่ะครับซื้อศูนย์นี่
นักข่าวสัมภาษณ์ได้เสียเอ้ย
เห็นแต่
นักข่าวสัมภาษณ์ได้เลยเขา
เลขศูนย์เลยก็เลย
อ๋อวันนี้เลขศูนย์ก็เลยซื้อศูนย์
000ไป
เสียนักข่าว
โอ้แสดงว่างวดนี้มีศูนย์ตัวนี้
มีศูนย์มีศูนย์
อ๋องวดนี้มีศูนย์แต่ว่าผมว่าหลายคนแล้วได้ว่าศูนย์มา
โอ้แผงใหญ่มาแล้วเนี่ยโอ้ตายเลย นักข่าว
ศูนย์
08 80
ฮะ
มันขายดีก็คือ40 50แล้วก็80 08หลักขายดี
เอาอันโอ้เป็นล้านของคนเหมาจะได้
ที่ว่ามันขายดีนะคะ
ขายหน้ามาก
อ๋อ40 50
80
ฝากช่องน้ำได้ด้วยครับ
จ้า
ได้เยอะ
เอาพี่เล่
เจ้า
มักตัวใดไอ้งวดนี้
มา58
ฮะ85 58
เอาหมดแล้วมันว่าไม่ยังเลย10ใบครับ
เอาเป็นหยังขึ้นมา58 85
มันสิออกมันสิออก
อ๋อมันสิออก คนขายมักตัวใดงวดนี้
ใครมา98ครับ
98คนขายมา98อีกแล้ว
มักตัวใดหัวหน้าลุงไง นานเอามาอีกแล้วคนละอาจารย์อีกแล้วบัดนี้ อาจารย์ตื่นนอนตื่นล่ะ มักตัวไหน
โอ้ เดี๋ยวผมทายรางวัลที่หนึ่งไว้ก่อนแต่ผมไม่ได้เอาผมทายรางวัลที่หนึ่งไว้ก่อน
มาที่สองเลย
ทายรางวัลที่หนึ่งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปลุ้นด้วยกันนะครับแผงนี้นะครับรางวัลที่หนึ่ง
นี่กัน
นี่
มีไม่ถึง200นี่นะมีซ้ำนี่เองนี่
ซื้อเลขหมดแล้ว
ซื้อไอติมหมดแล้ว
ตกกันจะตก
ซื้อไอติมให้ลูกหมดแล้ว
โอ้ ไหน
นี่พี่ยางระบายนะ
เขาแกเอาอย่างนี้
60
60โอ้ โอ้
โอ้
12 ล้าน ให้ถามหน่อยให้ถามถึงทำไมซื้อ60ให้ถามแน่ทำไมซื้อ60
ยังอีก
ฮะ
คืออะไรอันแท้
ไม่ยอมบอกได้นี่เลย
เอาไปเฮ็ดหยัง
ไหนไหนไหนให้ดูดึงให้ดูดึง
เอาไปเฮ็ดหยัง
ให้ดูดึง โอ
ซื้อเลขใส่มี
้ 460
พอแล้ว อันนั้นใบละ100นั่นเอาไปซื้อไอติม ซื้อไอติมซื้อไอติม
460นะครับ นี่ดูหน้าไว้รางวัลที่หนึ่ง
ขอให้เป็นรางวัลที่
เอา ผมรู้แล้วใครถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวผมมาหา460โอ้แต่ว่างวดนี้คนเน้นศูนย์เนาะ คนขึ้นเน้นศูนย์ครับเถอะ
มานู่นอาจารย์ไง อาจารย์คำก้อนเอา
เห็นมาเรื่อยๆอยู่เขาไปกดไม่อีก
อ๋อส่งมันส่งมันส่งมัน
ให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวย
อืม
ก็คือให้มันด้วยครับเด้อ
ยัง ร้อยหนึ่ง
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้นะครับจะเหมาแผงก็เกรงใจก็งวดนี้นะครับตามที่ผมไปเสาะแสวงหามานะครับหลายอาจารย์บอกว่างวดนี้นะครับ0กับ9มาแรงนะครับตอนนี้ก็เห็นหลายคนนะครับซื้อหลัก0ซื้อหลัก9เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าหลัก0หรือหลัก9มันจะมานะครับตอนนี้ก็เห็นซื้อกัน4004นะครับหลัก0แล้วก็00นะครับงวดนี้นะครับสำหรับงวดวันที่1มีนาครับ2564นะครับสำหรับเลขดังเดี๋ยวผมจะไปเสาะแสวงหานะครับมาให้นะครับอันนี้กับแผงนี่เหมาหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ เอาไว้งวดหน้าเดี๋ยวเหมาหมดตอนนี้ก็ให้พ่อค้าไปก่อนพ่อค้า
ต้องเป็นไอ้เพจเกียงไกรด้วย
เอางวดนี้หลักไหนครับ
เพราะว่าด้านมันไหล
04
ศูนย์อีกแล้ว
ใส่หน้ากากก่อน04